กดติดตามช่อง The Star 954 เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอดาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชาวราศีมิถุนขอต้อนรับสู่ The Star 954 Channel เปิดดวงกับหมอดาว วันนี้หมอดาวจะมาเปิดดวงให้กับชาวมิถุนนะคะ ว่าในเดือนกรกฎาคม 2568 นี้ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไร มีการเปลี่ยนแปลงนะคะของดวงดาวมีการโยกย้ายเรือนชะตานะคะ เข้ามาในราศีของคุณด้วยนะ ชาวมิถุนนะ เรามาดูกันที่ปรากฏการณ์แรกเลยนะ มฤตยูย้ายนะ ชาวราศีมิถุน 7 กรกฎาคม มฤตยูย้ายเข้ามาสู่ในราศีมิถุนนำมาซึ่งพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันปุบปับฉับพลัน จะมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆเกิดขึ้นกับชาวราศีมิถุนเองนะคะ วันที่ 17 ถึงวันที่ 11 สิงหาตามมาติดๆเลยนะ ดาวพุธเมอร์คิวรีเดินถอยหลังในราศีสิงห์นะคะ อาจจะต้องมีการระมัดระวังในเรื่องของเอกสารนิติกรรมสัญญา การสื่อสารอะไรต่างๆ มีโอกาสที่จะเข้าใจกันผิดหรือว่าผิดพลาดได้นะคะ แนะนำนะคะ ถ้าคุณมีการที่จะพูดคุยดีลงานใหญ่ๆ อาจจะต้องมีการชะลอนะ หรือว่าเลื่อนออกไปก่อนนะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงการที่จะเกิดการผิดพลาดดังกล่าวนะ วันที่ 24 กรกฎาคมนะคะ มีปรากฏการณ์เกิดขึ้นคือดาวจันทร์ทับราศีสิงห์นะคะ หรือที่เขาเรียกว่านิวมูนนะ ดาวจันทร์ทับราศีสิงห์นะคะ คือดาวจันทร์และดาวอาทิตย์โคจรมาอยู่ในองศาเดียวกันกับราศีสิงห์นั่นเองนะคะ จะเกิดปรากฏการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการเริ่มต้นใหม่นะคะ เกี่ยวกับการสร้างตัวตน ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะ ชาวราศีมิถุนนะคะ ส่งผลกับคุณด้วยเช่นเดียวกันนะ ในวันที่ 31 กรกฎาคม ดาวศุกร์นะคะ วีนัสย้ายเข้าราศีกรกฎนะคะ ย้ายเข้าราศีกรกฎนะ ถือว่าเป็นตำแหน่งสำคัญที่ทรงพลังมากที่สุดนะ เสริมในเรื่องของความรักในครอบครัว แล้วก็การสื่อสารที่ชัดเจนนะคะ ระหว่างคนในครอบครัวนะ ในเรื่องของความรักนี่จะโดดเด่นมากๆนะคะ ดาวศุกร์ถือเป็นตัวแทนของดวงดาวแห่งความรักนั่นเองนะคะ อันนี้คือมุมมองในเรื่องของดวงดาวนะคะ เราจะมาเจาะลึกกันว่าส่งผลในเรื่องของการงาน การเงินความรักของชาวมิถุนอย่างไร งานนะจะเป็นจังหวะที่ ช่วงนี้นะเป็นอะไรที่เป็นจังหวะของคุณเลยในการที่จะเริ่มต้นโครงการหรือว่าไอเดียอะไรใหม่ๆนั่นเองนะชาวราศีมิถุนซึ่งจะตรงกับดวงดาวเพราะว่า มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเข้ามาในเรือนชะตาของคุณด้วยการเงิน นะการเงินมีการเปลี่ยนแปลง นำมาซึ่งรายได้และผลประโยชน์นะคะเพราะว่าอะไรเกี่ยวข้องกับดาวพุธนั่นเองนะคะดาวพุธเป็นตัวกลางที่จะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านการเงินรายได้แต่คุณจะต้องตรวจสอบในเรื่องของเอกสารอะไรให้ดีๆซะก่อน นะคะในเรื่องของการจ่ายก็ดีในเรื่องของการรับก็ดี นะไม่ใช่ว่าได้เงินมารีบแบบรับเลยนะคะหรือว่าจ่ายจะรีบจ่ายเลยไม่ได้ จะต้องมีการตรวจสอบในเรื่องของเอกสารสัญญา นะคะ ในเรื่องของความรักมีเสน่ห์แรงดึงดูดมหาศาล นะพบเจอคนใหม่ๆได้ พบเจอกันแบบคลิกลงตัวได้ในช่วงต้นเดือนได้นะชาวราศีมิถุนนะคะในเดือนกรกฎาคมนี้ อันนั้นคือเป็นมุมมองในเรื่องของดวงดาวนะคะเราจะมาเปิดไพ่ ของชาวราศีมิถุนนะคะในเดือนกรกฎาคมนี้ดวงชะตาของคุณจะ เป็นอย่างไรนะ สำหรับท่านที่ต้องการปรึกษาดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบเฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคล สามารถสแกน QR Code แอดไลน์ ID ตามรายละเอียดที่หมอดาวขึ้นไว้ให้ได้เลยนะคะฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง The Star 954 เปิดดวงกับหมอดาวเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวของชาวมิถุนทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะขออนุญาตให้หมอดาวได้เปิดดวงชะตาของคุณในเดือนกรกฎาคมนี้ได้อย่างแม่นยำการงานการเงินความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ สาธุสาธุสาธุนะคะเราจะมาเริ่มกันที่ไพ่ ขลังออราเคิลกันก่อนนะ ขลังออราเคิลนะคะจะวางในรูปแบบทักษะนะคะเหมือนเดิม ชาวราศีมิถุนในเดือนกรกฎาคมนี้นะ ดวงชะตาของคุณเป็นยังไงบ้างคะ ชาวมิถุน ดวงชะตาของคุณเป็นอย่างไรไพ่ใบแรกนะคะชาวราศีมิถุนโอ้โห ตัวตนคุณอาจจะแบบว่าดูเหนื่อยๆดูแบบว่าเพลียๆได้ดูรู้สึกว่าเหมือนอะไรมันไม่ค่อยมีความคืบหน้า นะคะจิตใจคุณก็เลยแบบดูนิ่งๆนะคะหรือออกไปทางเย็นชาด้านชาได้ต่อ สิ่งล้อมรอบตัวตนของคุณรวมถึงอาจจะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วยก็ได้นะคะคุณอาจจะรู้สึกเย็นชาต่อคนรอบข้างหรือความรักความสัมพันธ์ณ ขณะนี้นะคะชาวราศีมิถุนนะรู้สึกเหมือนอะไรมันไม่ค่อยคืบหน้าเลยนะความรู้สึกคุณมันค่อนข้างที่จะ ถูกฟรีซถูกแบบ ให้อยู่กับที่ไม่มีอะไรขยับไม่มีอะไร move นะคะชาวมิถุนเลยรู้สึกว่า อะไรมันก็ค่อนข้างที่จะนิ่งสงบไปซะหมดเลยนะรวมถึงจิตใจคุณด้วยเช่นเดียวกันนะชาวราศีมิถุนนะออกจะไปลักษณะแบบนิ่งๆเยือกเย็นด้านชาได้นะรู้สึกว่าอะไรมันก็ไม่ค่อยที่จะเป็นไปตามที่เราคิดคาดหวังก็ได้เช่นเดียวกัน ในตำแหน่งต่อมานะคะในตำแหน่งบริวาร ลูกเต้านะวงศาคณาญาติ ลูกน้องลูกจ้างโอ้ยชาวราศี มิถุนในเดือนกรกฎาคมนี้ นะ คุณ ได้โชคได้ลาภจากบุตรบริวารได้ ลูกน้องได้นำมาซึ่งความมั่งคั่งนะความเจริญก้าวหน้าความร่ำรวย นะ ชาวราศีมิถุนหรือคุณอาจจะได้รับทรัพย์ได้นะ ได้รับทรัพย์ได้มรดกจากคุณพ่อคุณแม่ได้ ท่านอาจจะทำอะไรไว้ให้คุณอาจจะทำประกัน หรือเซ็นยกมรดกให้คุณได้นะคะได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่นะหรือว่ามีโอกาสที่จะได้บ้านได้สิ่งที่คุณต้องการโฉนดที่ดินโรงงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะเกี่ยวข้องกับบริวารนำพาโชคลาภก้อนใหญ่ๆมาให้คุณนะความร่ำรวยมั่งคั่งมาให้คุณนะ ชาว ราศีมิถุนนะคะมีโชคลาภจากเลขบ้านเลขโฉนดที่ดินได้ นะคะรวมถึงคนในครอบครัวคุณเขาอาจจะขายบ้านขายอะไรได้แล้วก็นำประโยชน์มาสู่คุณด้วยเช่นเดียวกันที่อาจจะเป็นที่ของคุณพ่อคุณแม่ ที่อาจจะเป็นของคุณภรรยาหรือว่าคุณสามี นะคะมันมีอะไรที่เกี่ยวโยงเกี่ยวข้องกับตัวเรานั่นเองนะคะเราก็ได้พลอยฟ้าพลอยฝนได้เงินได้ทองได้ความร่ำรวยกับพวกเขาไปด้วยนะคะชาวราศีมิถุนนะคุณมีโอกาสรวยมีโอกาสมั่งคั่งมีโอกาสได้รับ เงินรับทองรับทรัพย์ก้อนใหญ่จากบุตรบริวาร ผู้ที่เกี่ยวข้องผู้ใต้บังคับบัญชาหรือคนอายุน้อยกว่าได้หมดเลยนะ ในตำแหน่งต่อมาค่ะในตำแหน่งความรู้สึกนึกคิดนะในตำแหน่งอายุซึ่งเกี่ยวข้องกับความคิดสุขภาพร่างกาย ชาวราศีมิถุนนี่ต้องระวังให้ดีชาวมิถุน นะคะ คุณอาจจะมีใครที่มา คอยยุยงคอยพูดนั่นพูดนี่คอยเสี้ยมได้นะคะ อาจจะไม่ใช่คนอื่นก็ได้คือความคิดของเราอ่ะมันมีทั้งบวกและลบมันมีทั้งขาวและดำในคนคนเดียวนะคะ บางทีคุณก็แบบฟังทางด้านลบบางทีฟังทางด้านบวกตีกันวุ่นไปหมดนะคะ นะเกิดการแบบว่าคอนฟ lict กันใน mindset ของคุณเอง ต้องใช้คำนี้นะคะ ชาวราศีมิถุนคอนฟ lict กันเองใน mindset หรือว่ามีรับสารจากภายนอกมาทำให้คุณแบบ คิดกลับไปกลับมานู่นนี่นั่นทำดีไม่ทำดีนะ จะเอายังไงดี จะเชื่อคนนี้ดีไหมหรือไม่เชื่อคนนี้ดีหรือไม่ดีคือตอนช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกแบบว่า มีความคิดที่แบบกลับไปกลับมาในจิตใจของคุณเองนะคะ mindset แบบว่าตลบตะแลงอ่ะ นะคะ <laughs> ยุแยงกันไปมาในสมองของตัวเองนะย้อนแย้งย้อนแย้งนู่นนี่นั่นนะคะ ชาวราศีมิถุนในตำแหน่งต่อมาความเจริญก้าวหน้าความรุ่งเรืองความรุ่งโรจน์ในเรื่องของการงานนะในตำแหน่งเดชนั่นเองนะ การงานคุณได้ไพ่โอ้โหได้องค์พระแม่กาลีช่วงนี้ฟาดหมดนะ ฟาดได้ฟาดชาวมิถุน แต่ชนะนะไพ่ใบนี้นะคะมีความเกรี้ยวกราดมีความแบบ เป็นตัวเองนะใครมาทำอะไรคุณก็ไม่ได้เอาคุณไม่ลง นะคะ ถ้ามองในเรื่องของการงานนี่ก็คือต้องสวมวิญญาณหน่อยต้องเป็นตัวของตัวเองต้องโหดต้องกล้าคิดกล้าทำ กล้าลงมือกล้าลงดาบ นะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จองค์พระแม่กาลีรวมถึงไพ่ใบนี้จะบอกว่าอะไรที่มันมากเกินไปเห็นไหมคะมันจะเป็นสองมุมนะอะไรที่มันมากเกินไปถ้าเราแบบโหดจนมากเกินไปคือไม่มีสติสัมปชัญญะใครบอกอะไรก็ไม่ฟังฉันจะเอาอย่างนี้อย่างเดียวของฉันเชื่อมั่นอย่างเดียวมันก็อาจจะเกิดผลเสียได้ นะคะแต่ไพ่ใบนี้คือโอกาสประสบความสำเร็จสูงแล้วคนที่มา ติดต่อปฏิสัมพันธ์กับคุณนะคะในเรื่องของการงานเขาก็จะแบบมีความเกรงอกเกรงใจ กลัว เชื่อมั่นในเครดิตเชื่อมั่นใน ความเป็นตัวตนของคุณนะคะคุณจะได้งานนั้นคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของงานนะพระแม่กาลีประทับทรงนะคะสำเร็จหมดนะสำเร็จจากตัวเองด้วยบุคลิกตัวเองด้วยนะน่าเกรงขามนะคะ ไพ่ใบต่อมาค่ะในตำแหน่งสีเสน่ห์เมตตามหานิยมทรัพย์สินเงินทองโชคลาภชื่อเสียง คุณได้ไพ่อะไรโอ้คุณได้ไพ่ นักพยากรณ์อะ Fortune Teller แสดงว่าคุณน่ะเป็นคนมีเสน่ห์มากๆไพ่ใบนี้เสน่ห์นะ คนที่ บุคลิกลักษณะแบบนี้คือเป็นคนที่บุคลิกหน้าตาดีเข้ากับคนอื่นได้ง่าย รู้จักเวลาในการที่จะพูดหรือว่า คนคนนี้จะเข้าหายังไงจะพูดยังไงอะไรยังไงคุณมีเสน่ห์มากในช่วงนี้มีเสน่ห์เหลือล้นเลยตามดวงดาวเลยนะคะชาวราศีมิถุนรวมทั้งคุณเป็นคนที่มี sixth sense ลางสังหรณ์ที่แม่นยำไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงว่า sixth sense ลางสังหรณ์การคาดคะเนของคุณเนี่ยจะแม่นยำมากๆในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะแล้วก็มีเสน่ห์มากๆนะโชคลาภเลขนำโชคของคุณคือเลข 9669 6699 นะคะชาวราศีมิถุนหรือเลขที่คุณคิดว่ามันใช่ เนี่ยแม่นมากๆนะชาวมิถุนนะในเดือนกรกฎาคมนี้คุณจะแม่นมากๆเป็นลักษณะแบบจับวางได้เลย ดวงชะตาดี นะคะบุคลิกลักษณะดีมีโอกาสที่จะ ได้จับเงินก้อนใหญ่ร่ำรวยได้นะ ในตำแหน่งต่อมานะคะในตำแหน่งมูลละอดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ชาวราศีมิถุนคุณได้ไพ่อะไร ชาวราศีมิถุน นะคะ คุณน่ะจริงๆแล้วเป็นคนที่มีความอ่อนโยนในตัวเองมากๆบางครั้งไพ่ใบนี้บางครั้งขาดความมั่นใจ นะคะบางทีเนี่ยขาดความมั่นใจในตัวเองในทุกๆเรื่อง นะอาจจะมองว่าคุณอาจจะมองว่าบางอย่างคุณอาจจะยังไม่เก่ง หรือบางครั้งคุณอาจจะมองว่าคุณไม่ perfect มากพอหน้าตาอยากได้มากกว่านี้อยากสวยมากกว่านี้อยากหล่อมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะรวมถึงความอ้วนความผอมอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณจะเป็นคนที่บางครั้งมีความไม่มั่นใจในบางสิ่งบางอย่างของตัวเองหรือว่ารู้สึกตัวเองแบบยังไม่ perfect พออ่ะ นะจริงๆแล้วเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่ฉลาดเป็นคนที่เข้ากับคนอะไรได้ดีได้ง่ายแต่มีบางมุมอ่ะยังขาดความมั่นใจในบางสิ่งบางอย่างที่ตัวเองรู้สึกว่ายังไม่ perfect ในด้านนั้นเพียงพอนั่นเองนะคุณก็จะเติมให้ตัวเอง พัฒนาตัวเองตลอดเวลานะคะไพ่ใบนี้นะรวมถึงคุณอาจจะฝันเห็นวิญญาณเห็น คนที่สูญเสียไปนะคนในครอบครัวอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะคะฝันเห็นผีฝันเห็นวิญญาณอะไรอย่างนี้นะชาว ราศี มิถุนแต่ก็นำมาซึ่งโชคลาภนะความฝันอย่างนั้นของคุณนะ อ่ะตำแหน่งต่อมานะคะในตำแหน่งอุตสาหะคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนคุณได้ไพ่อะไรโอ้ยชาวราศีมิถุน ตำแหน่งอุตสาหะคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนรวมถึงความพยายามของตัวเองด้วยนะความมี passion ชนะเลิศมาก ชาวมิถุนคุณผลักดันตัวเองมาจนถึงจุดสูงสุดนะคะรวมถึงการพยายามของคุณในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคุณจะสำเร็จ ลุล่วงประสบความสำเร็จอย่างที่ใจคุณปรารถนาไพ่ใบนี้คือ Victory ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันการประกวดการบิดการเสนองาน นะ การเสนองานการ offer อะไรบางอย่างเนี่ยคุณก็จะได้รับในสิ่งที่คุณคาดหวังความพยายามของคุณไม่สูญเปล่าและชนะเลิศด้วย นะคะช่วงนี้ลงแข่งขันลงประกวดอะไรก็ชนะที่1นะ คว้าชัยชนะได้นะ ในตำแหน่งต่อมาค่ะในตำแหน่งมนตรีผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเพื่อนฝูงชาวมิถุนในช่วงนี้ นะคะผู้หลักผู้ใหญ่คนคอยช่วยเหลือสนับสนุนเนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่แบบว่าห่างเหินกันไปหรือว่าเคยมีปากมีเสียงกัน นะคะอาจจะเป็นอะไรที่มีความไม่เข้าใจกันหรือว่ามองหน้ากันไม่ติด นะ อาจจะแบบจบ กันไปแล้ว นะคะเคยช่วยเหลือกันมาก่อนหรือว่าเคยเป็นมิตรกันมาก่อนเคยสนับสนุนกันมาก่อนในช่วงนี้คุณอาจจะต้องช่วยตัวเองแต่ไม่เป็นไรนะคะคุณมีไพ่ที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะในตำแหน่งงานคุณก็ได้องค์พระแม่กาลีนะช่วงนี้อาจจะต้องใช้ความสามารถลำแข้งลำขาของตัวเองก็สามารถที่จะพาตัวเองสู่ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ได้อยู่แล้วนะคะ ในตำแหน่งสุดท้ายในตำแหน่งกาลกินีคนอิจฉาริษยา ชาวราศีมิถุนนะคะคนที่เคยอิจฉาคุณที่เคยเกลียดคุณ ที่เคยเป็นศัตรูคุณตอนนี้เขาเห็นแล้วว่ามันเป็นยังไงเห็นธาตุแท้เห็นเนื้อแท้ของคุณแล้วว่าคุณเป็นคนที่เขาน่า จะคบเป็นเพื่อนได้นะคะหรือในทางกลับกันศัตรูเคยเป็นศัตรูกันก็จะกลายเป็นมิตรนะคะหรือเห็นเนื้อแท้เห็นธาตุแท้ ในความที่เป็นตัวตนของคุณนั่นเองนะคะชาวราศีมิถุนนะคือเห็นธาตุแท้เห็นเนื้อแท้ของกันและกันว่าเอ้าไม่มีอะไรนี่เอ้าเขาก็เป็นคนดีนี่ นะคะเผลอๆคนนี้จะเป็นอะไรที่เป็นแสงนำทางสู่ความสำเร็จให้กับคุณ นะคะ ชาวราศีมิถุนเรามาดู ไพ่ Universe ค่ะ ดวงชะตาของชาวราศีมิถุนในเดือนกรกฎาคมนี้เป็นยังไงไพ่ Universe จะเป็นไพ่เดียวที่ ไม่ต้องคลี่ไพ่นะคะ เราจะเปิดเป็นแบบว่าเรียงกันไปเลยนะการงานการเงินความรักสุขภาพไพ่อยากบอก นะคะ การงานของชาวราศีมิถุน เดือนกรกฎาคมนี้เป็นอย่างไรคะ ชาวราศีมิถุนนะคะ การงานของคุณเป็นยังไง โอ้ย ชาวราศีมิถุน การงานประสบความสำเร็จอย่างมาก นะคะ ชาวราศีมิถุนคุณได้รับพรจากองค์พระพิฆเนศ เป็นคนที่มีชื่อเสียง เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ เป็นคนที่ปรับตัวได้ดี ปรับตัวได้เก่ง เรียนรู้อยู่เสมอๆนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์เมตตามหานิยมอยู่แล้ว รวมถึงตัวตนของคุณอาจจะนับถือองค์พระพิฆเนศด้วยนะคะ ช่วงนี้ขอพรองค์พระพิฆเนศสำเร็จ ทุกอย่างทุกประการนะคะ การงานที่มีการพูดคุยดีลธุรกิจติดต่อกันอยู่เนี่ย จะได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจ นะ ชาวราศีมิถุนคุณจะได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจ จากคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่ปฏิสัมพันธ์นะคะ หรือว่าลูกค้าให้งานคุณ คุณจะได้งานนั้นนะคะ รวมถึงผู้ใหญ่ นะ มอบหมายการงานให้คุณไว้ใจคุณนะ ไม่ว่าจะงานใหญ่งานยากขนาดไหน ก็จะไม่คารนามือคุณนะ ชาวราศีมิถุนนะ คุณจะได้รับความมอบหมายจะได้รับการไว้เนื้อเชื่อใจ งานอะไรยากๆก็สามารถที่จะ รับมือได้อยู่หมัดแล้วก็สำเร็จด้วยนะคะ เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ การเงินของคุณเป็นอย่างไร ชาวราศี มิถุน การเงินของคุณนะคะ ชาวราศีมิถุน คุณเนี่ย มีรายจ่ายเยอะนะคะไพ่อยากจะบอกว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ ถ้าคุณมีรายได้เข้ามา หรืออะไรเข้ามาก็แล้วแต่นะ คุณอาจจะแบบเงียบๆไว้ อย่าบอกใคร นะ ได้เงินได้ทองอะไรมาอย่าบอกใคร หรือได้โปรเจกต์อะไรมาอย่าเพิ่งแบบไปบอกคนนู้นคนนี้นะคะ ให้เงียบไว้นะ ชาวราศีมิถุนนะคะ รวมถึงอย่าให้ใครยืมเงินอะไรได้ง่ายๆ เวลาคุณมีเงินมีทองอะไรมานะ พยายามแบบว่า พยายามเก็บเงินของเราไว้ นะคะ ไพ่บอกว่าเวลาได้เงินได้ทองอะไรเข้ามานะ แบบก้อนใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องไปบอกคนนู้นคนนี้ หรือว่าไม่ต้องไปบอกคนอื่น นะคะ มีเงินมีทองให้เก็บไว้ อย่าใช้เงินมือเติบนะคะ รวมถึงอย่าให้ใครหยิบยืมเงินนะ ชาวราศีมิถุนในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ไม่ต้องไปบอกใครเยอะ ไม่ต้องไปพูดเยอะ เกี่ยวกับเรื่องรายได้ หรือเกี่ยวกับเรื่องการได้มาของเงินทองอะไรอย่างเงี้ย ได้เงินมาให้เก็บไว้ก่อนนะคะ เรามาดู ความรักกันบ้าง ความรักของคุณเป็นอย่างไรคะ ชาวราศี มิโอ้โหความรักดีงามมากๆชาวราศีมิถุน ความรักคุณสวยงามมากๆนะคะพบเจอรักทางไกลได้ นะพบเจอรักทางไกลพบเจอรักบนโลกออนไลน์นะคะไม่ว่าจะไกลแค่ไหนก็อยู่แค่เอื้อมเท่านั้นรวมถึงตัวเขาเองอาจจะมีการบินอาจจะมีการเดินทางมาหากันรวมถึงเขาอาจจะบินมาหาคุณ ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะชาวราศีมิถุนนะมีการมาพบเจอกันมีการมาพูดคุยพบปะกัน นะเป็นความรักที่ดีเป็นความรักที่สานต่อกันได้ ถ้าใครที่เป็น มีแฟนแล้วหรือว่ามีคู่ครองคนรักมีครอบครัวแล้วคุณก็มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันนะ ชาวราศีมิถุนนะคะความรักค่อนข้างที่จะดีค่อนข้างที่จะชื่นมื่นทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอยากได้ หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอยากมีคู่ครองคนรักของคุณเขาก็ ให้คุณหมดเลยนะคะชาวราศีมิถุน ความรักความเข้าใจกันสอดคล้องกับดวงดาวมากๆนะดาวศุกร์นะคะจะมี ผลต่อความรักของคุณในเดือนกรกฎาคมนี้ออกมาไพ่ดูดีมากนะคะ สุขภาพเป็นยังไง ชาวราศีมิถุนนะคะสุขภาพคุณเป็นยังไงโอ้ยทำงานหนัก มิถุนทำงานหนักนะคะแบกรับอะไรเยอะแยะมากมายอาจจะมีปวดคอบ่าไหล่ นะคะคอบ่าไหล่แขน นะรวมถึงบางคนอ้วนไปผอมไป นะอาจจะมีการเสริมสวยเสริมหล่อ บางคนอาจจะไปฉีดโบท็อกซ์บางคนอาจจะไปเติมฟิลเลอร์หรือว่าไปยกกระชับหน้า นะคะ ออกไปทางดูแลความสวยความงามความหล่อนั่นเองนะคะอาจจะมีไปพักผ่อนบ้างเพื่อผ่อนคลายความตึงเครียดของ อารมณ์ความรู้สึกนะคะสุขภาพไม่ค่อยมีอะไรน่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่นะคะอาจจะไปเติมความสวยเติมความหล่อนั่นเองนะคะสุดท้ายไพ่อยากบอกอะไรชาวราศีมิถุน ไพ่อยากบอกอะไรชาวราศีมิถุนนะคะค่อนข้างดีนะตัวตนของคุณเองเนี่ยอาจจะได้เงินได้ทองมานะคะได้เงินได้ทองมา แล้วก็อะไรใช้จ่ายฟุ่มเฟือย นะคะได้เงินได้ทองมาใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอีกใจหนึ่งก็แบบว่าสองจิตสองใจจะเก็บดีไม่เก็บดีหรือไปซื้ออะไรที่มีประโยชน์หรือเปล่านะคะคุณอาจจะไปช้อปปิ้งอาจจะไปเที่ยวต่างประเทศหรือว่าซื้อของที่ตัวเองอยากได้ นะ แต่ก็กว่าจะซื้อได้ก็มีการยับยั้งชั่งใจกันเหมือนกันนะคะ มีการโต้เถียงกันไปมาในความรู้สึกนึกคิดของคุณ ซื้อดีไม่ซื้อดีไปดีไม่ไปดี ผลสุดท้ายก็ไป นะคะ ชาวราศีมิถุน มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่นะคะ มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ มีโอกาสที่จะได้จับจ่าย ใช้สอยอย่างฟุ่มเฟือยได้ด้วยนะ ชาวมิถุนก็ต้อง เก็บหอมรอมริบกันบ้างนะคะ ก็ขอให้ชาวมิถุนนะ มีแต่เรื่องราวดีๆ แบบนี้เกิดขึ้นในชีวิตของคุณในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ สำหรับคลิปนี้หมอดาวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีนะคะ